อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกๆท่านนะครับ มาพบกันกับซองแรงๆนะครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ กับบรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนตกนะครับ <coughs> นะครับก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจนะครับทีมงานสาวน้อยนะครับน้องฮักแพงนะครับอยู่ทางชลบุรีนะครับปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับมื้อนี้แสดงอยู่ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับมื้ออื่นแสดงอยู่นะครับเครือสหพัฒน์นะครับชลบุรีสองมือแล้วก็มาปทุมธานีนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับผมเห็นน้องโพสนะครับ ได้ของนะครับเป็นนาฬิกานะครับ แม่ฮักนะครับแม่ฮักนะครับซื้อนาฬิกาให้นะครับยี่ห้อนะครับคาซิโอนะครับโอ้ดีใจกับน้องครับดีใจ ดีใจจริงๆนะครับดีใจกับน้องนะครับแล้วก็มื้อนี้นะครับพ่อฮักนะครับที่เพิ่นถือหวยนะครับเพิ่นได้แสนกว่านะครับเพิ่นก็สิเดินทางไปเซอร์ไพรส์น้องฮอดงานนะครับอยู่ชลบุรีนะครับมื้อนี้นะครับก็ทาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิเซอร์ไพรส์แบบใดเพิ่นสิมีหยังเซอร์ไพรส์หรือเพิ่นสิเซอร์ไพรส์แบบใดเพิ่นจะเอาหยังให้นะครับก็รอติดตามคลิปนะครับพ่อฮักนะครับพ่อฮักนะครับแต่เพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อนะครับก็พี่น้องก็รอเบิ่งรอติดตามนะครับ ว่าเพิ่นสิเซอร์ไพรส์หยังกับน้องฮักแพงมื้อนี้นะครับอยู่ชลบุรีนะครับปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ <coughs> ก็ขอให้บรรยากาศนะครับ ดีนะครับฝนบ่ตกนะครับราบรื่นไปด้วยดีคนเยอะๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีเพจลูกทุ่งนะครับ ที่เพิ่นได้นำเสนอข่าวของน้องฮักแพงกับแม่นะครับ ที่ถูกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลที่ห้าห้าใบนะครับนะครับ เป็นอย่างที่โอ้เฮงๆนะครับเฮงๆปังๆนะครับสุกๆมันๆเลยนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับนะครับเฮงดีนะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีของนะครับมอบให้ตลอดนะครับ แล้วก็มีมาลัยทุกมือนะครับ วันละหมื่นหมื่นกว่านะครับ เป็นสิบกว่าวันติดแล้วนะครับ แล้วก็ เลขที่เป็นซื้อนั่นนะคือเป็นเลขนะครับ น้ำหนักของน้องฮักแพงพร้อมนะครับ ที่ชั่งน้ำหนักแล้วได้น้ำหนัก สี่สิบสองจุดสอง กิโลนะครับ แล้วพอฮักคนที่จะไปเซอร์ไพรส์เพิ่นว่าเพิ่นถือเลข ห้าเก้าสาม นะครับ เป็นเลขของ น้องฮักแพง นะครับ แล้วก็มีได้ยินข่าวว่ามีอีก นะครับ แม่ฮักพ่อฮักในบ้านฮักก็ถือหลายคนนะครับถือหลายท่านนะครับ แล้วก็ถือเป็นสามแสนก็มี นะครับ แต่เขาก็รอเพิ่งว่าผู้ใดนะครับ ผู้ใดถือก็เพิ่นสิมอบ น้ำใจให้น้องแบบใด อันนี้ก็รอติดตามคลิป นะครับ นะครับ หรือสิไปมอบมื้อใด ก็รอรอเบิ่งนะครับเฮาก็ยินดีกับน้องอลีนะครับ ดวง นะครับ กำลังปัง นะครับ ดวงกำลังมานะครับ ที่น้องโพสต์นะครับ ขอบคุณ โพสต์ว่าถึงวันที่ห้าแล้วก็มี ไป ไปคอมเมนต์สี่ร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับ หลายๆท่านนะครับ ในวงก็ไปยินดีนำนะครับ อันนี้ก็ ภูมิใจนะครับ ภูมิใจกับน้องนะครับ นะครับขอให้ดังๆปังๆนะครับ ประสบผลสำเร็จ นะครับ มากๆนะครับขอให้สู้ ต่อไปนะครับพ่อพ่อแม่ก็ขอให้กำลังใจ นะครับ เรื่องเล่าวหลายๆอย่างนะครับ ที่เข้ามากอะมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปนะครับเฮาก็ ทำตัวให้ดี นะครับ เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ตลอดไปนะครับ ฝึกฝนนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทำผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ <coughs> สำหรับเรื่องหวยนะครับก็เป็นโชคหมานนะครับ ถูกหกตัวนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องนะครับจะรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า การถือเลขหกตัวตรงเนี่ยโอ้ มันยากนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าโชคถือว่าดวง ถือว่าหมาน ถือว่าปังถือว่าเฮงนะครับ การที่เขาถือเลขหกตัวขนาดสองตัวยังยากเลยพี่น้อง นะครับ เป็นอย่างที่โอ้สุดยอดเลยครับ ถือหกตัวนี่บ่ธรรมดานะครับ บอกผม ขนาดซื้อสองตัวยังยากนะครับ อันนี้หกตัวนะครับ พี่น้องหกตัว นะครับ โอ้ถือว่าโชคดีหมานอะไรเฮงดีปังๆเลยนะครับบอสโจก็มาแสดงความดีด้วยนะครับ นะครับ ดวงกำลังมานะครับ ช่วงนี้นะครับน้องแพง กะหลายๆช่องนะครับ ไปได้นำเสนอข่าวนะครับ เกี่ยวกับน้องนะครับ ไปช่องใดก็เจอ นะครับสำหรับข่าวๆของน้องฮักแพงนะครับ กับผมก็ยินดีดีใจนะครับ เปิดไปเจอช่อง ใดก็เออมีรูปน้อง มีข่าวๆของน้อง โอ้ ดีใจครับ ดีใจดีใจจริง ๆนะครับ ดีใจด้วยนะครับ เห็นน้อง มีคนหูจักเห็นน้อง มีคนทายเห็นน้องนำเรื่องราวของน้องไปเว้าไป พูดนะครับ ในทางที่ดี ในทางที่ ให้กำลังใจในทางที่สนับสนุน นะครับสิ่งดีๆนะครับ อันนี้ก็ดีใจนะครับ ดีใจกับน้อง ดีใจกับพ่อแม่นะครับ ดีใจกับครูบาอาจารย์ ดีใจกับทีมผู้บริหารนะครับ ที่มือหนึ่งได้ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ได้ให้โอกาสได้ขึ้นมาแสดงผลงานในเวทีอันทรงเกียรติอันมีเกียรตินะครับ แล้วได้นำเสนอน้องนะครับให้ เอฟ ซี นะครับ ทั่วโลกได้รู้จักนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นครับเป็นผมนะครับ ซึ่งรู้จักจากช่องนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้รู้จักน้องเพราะช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะบอสโจนะครับ ได้นำเสนอนะครับ ได้ถ่ายทอดสดได้เฮ็ดคลิปนะครับของน้อง ผมเลยได้หูจักกับน้องแล้วก็เลยพยายามได้ติดตามนะครับ เรื่องราวของน้องมาได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับน้องนะครับ เพื่ออยากการโปรโมทซอยน้องแล้วก็ซอยวงแล้วก็แล้วก็อยากให้การสนับสนุนน้องนะครับผลักดันนะครับ ให้น้องประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วนะครับน้องเป็นคนขยันนะครับ เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้นะครับ สอดรู้สอดเรียน เป็นคนมีความอดทนนะครับ ต่อเรื่องราวต่างๆนะครับ แล้วก็ขยันฝึกขยันน้องนะครับนะครับ ซึ่งนะครับผมอยากสนับสนุน ผมอยากจะผลักดัน อยากจะโปรโมท อยากจะนำเสนอนะครับ ในเรื่องราวของน้อง ในผลงานของน้องนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ หวังว่านะครับทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ตลอดไปนะครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับ น้องสิได้ไปอยู่ประจำนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสองนะครับเราก็ต้องให้การสนับสนุนแบบนี้ตลอดไปนะครับ เพื่อที่จะให้น้องนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ให้เป็นที่รักของนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าคลิปในนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ให้การสนับสนุนช่องวิถีปัญหา Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดถูกใจกดเม้นต์ให้กำลังใจ ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณอย่างมากนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ